ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เออ อย่าเผลอนะ เผลอพ่อหม่ำนะเนี่ย ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอาจารย์ครับ เนี่ยผม เห็นเวลาเด็กเกิดเนี่ยนะฮะเด็กเกิดเด็กเกิดใหม่เนี่ยต้องไปขอ อ่าใบเกิดที่อำเภอ
ใบสูติบัตร
ใบสูติบัตรที่อำเภอ อ่าภายในสิบห้าวันใช่ไหมฮะ
อ่ามันคน
หนึ่งคนคือสิบห้าวันแล้วถ้าทีเนี้ยถ้าเป็นในกรณีช้างเนี่ย ต้องไปขอภายในกี่วันนะอาจารย์
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับทำความเข้าใจขอบคุณมานาที่ให้ความสนใจ เรื่องนี้เป็น พระราชบัญญัติ คนเนี่ยนะครับ เกิดมา สิบห้าภายในสิบห้าวันต้องไปแจ้งเกิด
ครับ
นะครับถ้าอยู่รอดออกโรงพยาบาลแล้ว หมอจะทำไปเกิดเดี๋ยวนี้ออนไลน์ดีครับมานานสมัยก่อน เคยได้ยินเรื่องอายุคนไหม
ครับ
เกิดเป็นปีเขาบอกประหลัดมั่งผู้ใหญ่บ้านลงวันผิดลงพศผิดอายุเกินบ้าง อันนั้นเป็นเรื่องของคน
อืม ครับ
แต่เรื่องของ ช้างเนี่ยนะครับ ผมจะเรียนท่านผู้ชมว่า เรามาปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย เรามีตราพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะ ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
อืม
โดยมีการควบคุมประกอบไปด้วย ช้างม้าวัวควายลาล่อ
ครับ
สัตว์ทั้งหมดต้องขึ้นทะเบียน เกิด ตายต้องแจ้ง อันนี้เป็นกฎหมายโบราณนะ กฎหมายโบราณเพื่ออะไรเปล่า
อืม
ปลัดอำเภอในอำเภอจะต้องรู้
ครับ
ยอดประชากรในตำบลในอำเภอตัวเองว่ามีช้างม้าวัวควายเท่าไหร่ เกิดตายเท่าไหร่ เขาก็เลยเรียกว่า พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะรหัสย่อของกรมการปกครองก็สพหนึ่ง สพสอง สพหนึ่งคือช้าง สพสองม้า สพสามวัวควายลาล่ออยู่ด้วยกัน เพราะทั้งหมดเป็นสัตว์พาหนะ
อืม ครับ
หลายคนงงคำว่าสัตว์พาหนะ
ใช่ฮะงงฮะ
ใช่ไหม
เออ
หมอนาไม่เคยได้ยินเนาะ ผมก็จะเปรียบเทียบกับคนเนาะ
ก็ ครับ
คนเกิดมาสิบห้าวันแล้วขึ้นทะเบียนมันจะได้รู้ว่าลูกไทยหลานไทยเชื้อชาติไทยชนชาติไทย นี่สมัยอยุธยาเนี่ย หมู่นี้มีเท่าไหร่หมู่นี้มีเท่าไหร่ แต่พอเราเปลี่ยนแปลงกับปกครองมันมีการขึ้นทะเบียน ทะเบียนบ้านทะเบียนคน ทะเบียนสัตว์สัตว์พาหนะคืออะไร คำว่าราชพาหนะเนี่ยเป็นพาหนะของพระราชามาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ช้างต้นม้าต้น
เป็นคำที่ยึดถือตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่
นี่นี่ โบราณเขาเรียกสัตว์พาหนะพาหนะในของของเจ้านายก่อนคือกษัตริย์ช้างเผือกช้างสำคัญถวายพระราชาพระราชาก็พระราชทานแก่เจ้าขุนมูลนาย
อืม
ไว้ใช้งั้นเราจะรู้จักหลวงพ่อเดิมเนาะหลวงพ่อเงินขี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือประวัติศาสตร์แต่เรามาดูเรื่องของการจัดระเบียบสังคม คือโบราณเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยครับท่านทรงปฏิรูปการปกครองผมเคยพูดเรื่องมหาดไทยเป็นน้ำมานาจำได้ไหม
ครับผม
มหาดไทยคือต้องควบคุมเรื่อง ประชากรจำนวนทหารมีทหารบกทหารเรือ ทหารอากาศมีทีหลังแล้วเสร็จแล้วก็ควบคุมเรื่อง สัตว์พาหนะอ่ามานา กลับมาคุยกันต่อสัตว์พาหนะคืออะไรช้างเนี่ยถ้าช้างสำคัญนะ <laughs> ทำไมงงช้างอ๋อแป๊บหนึ่งอ่ะตาประกอบหน่อยอ่าเดี๋ยว ให้ค่าเวลาสร้อยสิริ อ่าสร้อยสิริอยู่ background ป๋าหน่อยสร้อยสิริเนี่ยอายุตอนนี้สิบเก้าปี
อ๋อสิบเก้าปี
สร้อยสิริเกิดอ่ะกลับมาช้างก่อนสัตว์พาหนะ สัตว์พาหนะช้างเกิดผมเนี่ยมีส่วนร่วมกับคุณลายทองเหรียญแล้วก็หลายๆคนเนี่ยกลุ่มข้าช้างคู่แผ่นดินไปผลักดันให้ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ครับผม
ปรับปรุงแก้ไข ระเบียบ กฎคือจึงมีพระราพระราชบัญญัติอยู่
อืม
ว่าด้วยสัตว์พาหนะช้างม้าวัวควายเกิดมาต้องแจ้งมีสพหนึ่งสพสามสพสี่เขาเรียกว่าตั๋วเดินทุ่งมานาเคยได้ยินไหมครับว่าตั๋วเดินทุ่ง
อ๋อไม่เคยครับผม
ปลัดเนี่ยจะต้องเดินไปในทุ่งเนี่ยไปหาช้างให้เจอว่ามันลูกเกิดลูกใครหลานใคร
อื
แล้วต้องบันทึกปากคำปคสิบสี่
ม
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะต้องรู้
ครับ
ว่า ช้างตัวนี้ลูกของตัวนี้ตัวนี้สมัยก่อนเนี่ยนะครับวันเนี้ยที่มานาถ่ายไปเมื่อวานเนี่ยเรื่องของไอ้ ตั๋วรูปพรรณเขาเรียกว่าตั๋วรูปพรรณเล่มสีชมพูเนาะ
ครับ
แต่สมัยก่อนมันจะเหมือนโฉนดนา เออเหมือนโฉนดนาผมมาอยู่หลักของสร้อยสิริเขา
อืม
อ่าสร้อยสร้อยเดี๋ยวป๋าคุยแป๊บนึงเออเออไม่ต้องหอมจุ๊บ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 เออเออเดี๋ยวป๋าขยับ ที่ของสร้อยสิริเขาอ่าเดี๋ยวป๋าขยับอ่า
ครับ
ตาตาตาอยู่แป๊บนึงไหนหลักเขา อ๋องั้นผูกก่อนอ่าสร้อยเดี๋ยวป๋าออกโทรทัศน์ก่อน สร้อยเขารู้เพราะผมจำได้สร้อยสิริลูก น้ำเอ่อลูกไอ้ รัศมี
อ๋อรัศมี
คืองี้ ช้างม้าวัวควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องขึ้นทะเบียนเพื่ออะไรรู้ป่ะมานา
ครับ
ต้องเสียภาษี
ต้องเสียภาษี
และควบคุมประชากร เขาจะได้รู้ว่าในตำบลนี้มีช้างม้าวัวควายเนื่องก่อนสองสี่แปดสอง
อืม ครับ
พอ เปลี่ยนแปลงการปกครองปุ๊บสองสี่เจ็ดห้าก็ออกพรบสัตว์พาหนะต้องขึ้นทะเบียนเพราะอะไรป่ะ
ครับ
ช้างเป็นปัจจัย เรื่องอะไรป่ะแต่ก่อนลากซุงบ้านไหนตำบลเอาสร้อยถอยหน่อยถอยถอย ป๋ามาออกโทรทัศน์แป๊บนึงเอาสร้อยถอยสร้อยถอยเดี๋ยวตาตาดูสร้อยนิดนึง หรือเราถอยหน่อยเอางั้นถอยหน่อย
เออเราถอยเราถอย
สร้อยเขางงมาออกโทรทัศน์เขาอยากออกด้วยอ่ะ
เออ
สร้อยแป๊บนึงเดี๋ยวป๋าออกโทรทัศน์แป๊บเดียว
เออ เออเราอยู่ตรงนี้เดียวปลอดภัยแล้ว
เออไม่ได้ปลอดภัยสร้อยมีแล้วจะคุยด้วยเขาคิดถึงป๋าเขาเคยคุยด้วยกัน
อ๋อ <laughs>
อ่าสร้อยจ๋าอย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวป๋าออกโทรทัศน์กัน
เออเอาโอเค
ไม่ไม่จะให้ความรู้ท่านผู้ชมว่า พอสองสี่แปดสองเนี่ยช้าง ม้าวัวควายเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนเพราะอะไรเป็นปัจจัยทางด้านสงครามปัจจัยทางด้านการขนส่ง นี่คนโบราณเนี่ยเขาตั้งชื่อเป็นพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะ
ครับ
ถ้ามีช้างสำคัญสีประหลาดเจ็ดอย่างต้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งนายอำเภอนายอำเภอแจ้งผู้ว่าผู้ว่าแจ้งกรมการปกครองกรมการปกครองแจ้งสำนักพระราชวังคือทูลเกล้าถวายในหลวงแต่ถ้าช้างเราเลี้ยงกันเอาไป ลากทรงลากซุงจะได้รู้เพราะสมัยก่อนมันเรื่องรบทัพจับศึกกันขน สินค้าขนของช้างโยกย้ายไปไหนต้องแจ้ง
อืม
ตอนนี้ พอยุคมันเปลี่ยนไปยุคผมมาทำวังช้างกับคุณลายทองเหรียญในยุคสามสิบปี
ครับ
หลายคนหรือ นักปกครอง เขาก็มองเรื่อง สวมตั๋วช้างไม่รู้มานาเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับคำว่าตัวสวมตัวช้าง
คือเอาช้างตัวนั้นมาสวมตั๋วตัวนี้เขาบอกแต่ก่อนตายแล้วไม่ได้ไปแจ้งตายแล้วไม่เคยแทงแทงตั๋ว เคยนึกออกไหมโฉนดเนี่ยมันจะมีต้นขั้วอยู่
ครับ
โฉนดมันจะมีต้นขั้วฉบับหนึ่งอยู่ที่กรมที่ดิน ฉบับหนึ่งอยู่กับเกษตรกรที่ดินมันเคลื่อนที่ไม่ได้
ใช่
ตอนนี้ช้างม้าวัวควายลาล่อมันเคลื่อนที่ได้สมมติมันเกิดที่ อยุธยาแล้วไปทำงานที่อ่างทองก็ไม่ได้แจ้งย้าย ตอนนี้กรมการปกครองก็มีการ จัดระเบียบมันก็มีเรื่องคอนฟ lict ครับสมัยก่อนถ้าท่านไปดูใน YouTube ก็จะเป็นเรื่อง ความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐกับราษฎรว่า ราษฎรที่มีช้างไม่ได้ขึ้นทะเบียน ไปจับช้างป่ามาหรือเปล่าอะไรต่างๆพวกผมก็ตั้งกลุ่มคชสารคู่แผ่นดิน แล้วก็มีพี่น้องชาวสุรินทร์ส่วนหนึ่งชัยภูมิพี่น้องชาวเหนือชาวใต้และอยุธยาโดย ต้องต้องขอบคุณคุณ ลายทองเหรียญเป็นแกนนำเป็นประธานกลุ่มเราเชิญคุณโซเรดาชันวลา มูลนิธิเพื่อนช้างมาเป็นกรรมการช่วยแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเป็นอย่างนี้ครับมานาหลายคนมองว่าช้างแต่ก่อนเป็นช้างเดินถนนเขาเรียกช้างอะไรมานา ช้างเร่ร่อน
ช้างเล่ ช้างเล่ร่อน
อ่าเขามองว่าไปจับช้างป่ามา ช้างเกิดไม่แจ้ง ก็เลย ร้องเรียนรัฐบาลให้มีการจัดระเบียบ อ่าสมัยนั้นนะครับผมต้องได้รับกราบขอบคุณท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านวิบูลย์สงวนพงศ์ท่านเป็นชาวอยุธยานะครับแล้วผมก็มีความ ใกล้ชิดท่านเพราะว่าท่านเคยเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมก็ไปอธิบายท่านและท่านก็ได้ให้อธิบดีกรมการปกครองมาดูซิว่าเราจะแก้กฎกระทรวงได้อย่างไรก็เป็นการออกระเบียบ ไม่ใช่ไม่ได้แก้พรบนะออกระเบียบให้รัดกุมช้างเกิดแจ้งเลย ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องไปแจ้งปลัดอำเภอเลย
ครับ
โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ต้องรู้มีพยานมีบันทึกปากคำเขาเรียกว่าแจ้งสพหนึ่งสพหนึ่งก็คือ เกิดปุ๊บ สมัยนี้ต้องมีรูปถ่ายนะมีตั๋วพ่อตั๋วแม่ตั๋วตั๋วหลายคนไม่ใช่ตั๋ว <laughs> ไม่ใช่ตั๋วจำนำนะ
อืม
ตั๋วรูปพรรณคือเอกสาร อาโฉนดเขาเรียกอะไรอ่ะนสสามกนสามขนั่นแหละนั่นนั่นที่ดิน แต่ช้างเขาเรียกตั๋ว มีสพหนึ่งสพห้าสพสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสพหนึ่งก็คือตั๋วเดินทุ่ง เกิดปุ๊บนี่ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งปลัดปลัดต้องเดินทุ่งไปดูว่าช้างตัวนี้บันทึกคำลูกตัวนี้เขาเรียกว่าโยงขวัญนะ
ครับ อาจารย์ครับแล้วในกรณีที่ว่าช้างเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนเนี่ยเสียภาษีปีนึงเสียภาษีแพง
ค่าธรรมเนียมเขาเรียกค่าธรรมเนียมไม่เสียภาษี
อ๋อเป็นค่าธรรมเนียม
ช้างเนี่ยเขาโยงขวัญควายคุณรู้ไหมควายต้องโยงขวัญ
ครับ
ช้างก็ต้องหาขวัญในตัว มันจะมีวงอยู่ครับคุณมานาเดี๋ยววันหน้าเราคุยกันเนาะแต่จะเล่าให้ฟังว่าเขาต้องหาขวัญช้างขวัญควายให้เจอมันจะเป็นวงเขาเรียกตำหนิมันก็จะมีเรื่องอะไรครับคุณมานาในตั๋วรูปพรรณ
ครับ ครับผม ครับ
บรรทัดหลัง โค้งก้านกล้วยเคยได้ยินไหมก็เป็นต้นเหตุของเกิดอ่าแอนิเมชันเรื่องก้านกล้วย
อืม ครับ
สอง บรรทัดหลังจอมปราสาท
ครับ
คือหลังทุย อ่า
แล้วในกรณีช้างเนี่ยกี่วัน ถึงไปขอทะเบียนไปขึ้นทะเบียน หรือ
วันนี้ก็เหมือนคนละ
อ๋อเหมือนคน
เกิดปุ๊บต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพราะโลกมันทันสมัยมีโทรศัพท์แจ้ง
อ๋อ ครับ
ถ่ายรูปบันทึก
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านไอ้ไม่ใช่ไปประชุมอำเภอต้องแจ้งปลัดอำเภอ
ครับ
ปลัดอำเภอต้องลงมาดูมาถ่ายรูป
อืม
บันทึกไว้แล้วก็แนบเอกสารพ่อแม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีควานช้างบันทึกต้องไปให้ปลัดอำเภอบันทึกปากคำปลัดอำเภอต้องเดินทางมาดูว่าช้างตัวนี้จริงไหม
ครับ
ปัญหาคืออะไรปลัดอำเภอไม่รู้จักช้างทำไงมานาน
นั่นน่ะสิทำยังไงล่ะอาจารย์
เออ เนี่ยพ่อผมรู้เนี่ยแม่เขาชื่อรัศมีอ่ะ
ฮะ
เขามีหมายเลขไมโครชิปของกรมปศุสัตว์ เป็นเครื่องสแกนหมายเลข
อืม
สิบเอ็ดตัวหลังหูซ้ายคือกรมปศุสัตว์เนี่ยบันทึกมานานแล้ว
ครับ
พออ่านปุ๊บก็ให้ปลัดดูปลัดนี่แม่มี ก็เลยมีในพรใน ตั๋วรูปพรรณช้างปัจจุบันต้องมีหมายเลขไมโครชิปของกรมปศุสัตว์อยู่ด้วย
ครับ
ส่วนกรมอุทยานสมัยก่อนเมื่อ สี่ห้า ปีต้องมีหมายเลข ดี เอ็น เอ ด้วย
ครับ
ดี เอ็น เอ อยู่ด้านหลังงั้นในตั๋วรูปพรรณจะมีอะไร ชื่อช้างตำหนิ และที่สำคัญคือเล็บ
ครับ อืม
มานาคนโบราณเขาทำกันมานานแล้ว คุณรู้ไหมเล็บช้างมีเท่าไหร่สี่ขา
สี่ขามี อ่ายี่สิบเล็บนะ
ยี่สิบเล็บนี่คือช้างสำคัญต้องถวายในวัง
เอ้านะฮะ สิบเก้า
หน้าห้า หลังสี่
หน้าห้า หลังสี่ก็สิบแปด
สิบแปดแต่ถ้ายี่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าเล็บครบกระจอกจะต้อง
โอ้
รายงาน กรมการปกครองส่งพระราชวังเรียกเล็กครบ
เป็นช้างถือว่าเป็นช้างมงคล
เนี่ยช้างทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมานาไปนั่งรับเล็บนะ
ครับผม
ช้างทั้งหมดเนี่ยหน้าห้าหลังสี่นะต่อไปคือบรรทัดหลัง
อืม
มีจอมปราสาทมีก้านกล้วยหลังคดหลังงอแล้วก็ถามตำหนิด้วยนะ
ครับ
ว่าช้างเกิดมาอ่ะสร้อยสิริมีตำหนิอะไรมานาดูสิ อ่ะดูก่อน
สร้อยสิริ
ตำหนิอะไรอ่ะ
ใบหู
หูฉีก
ฮะ
แต่นี่อายุสิบเก้าแล้ว
ครับผม
ตอนเกิดมามันฉีกไหมล่ะ
ไม่ฉีก
อ้าว
ฉีกไหม ผม
เดี๋ยวไปดูแฝด
อ๋อ
คือจะบอกงี้ตอนเกิดมาไม่ฉีกตอนโตมานิดนึงหูไปเกี่ยวน้ำตอนโตมาหูก็ ตอนเกิดมามันไม่มีตำหนิแต่มันมีข้อสังเกต ช้างตัวเมียเพศเมียมีงาไหมขนาดมีมีขนายหรือมีงา
มีขนาด
แล้วตอนเกิดมามีไหม
ไม่มี
อันนี้แฝดเนี่ยเพศผู้
ครับ
ช้างพายมีงาไหม
ไม่มี
เขาก็จะถามว่าช้างเกิดมาเนี่ยมีงาไหม อ้าวมานา ปลัดก็ต้องมาดูไง
อ๋อ
เอาถ้าเวลาผ่านไปสามปีทำไงมานา
ครับ
ต้องแก้ไขเพิ่มเติมในตั๋ว มันเป็นอย่างนี้ครับพอกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานได้ใช่ไหม
ว่า
มานา ปลัดอำเภอต้องทำหนังสือจดเรียนนายอำเภอนายอำเภอต้องตรวจเอกสารนะต้องมีรูปถ่ายแนบนะ
ครับ
ว่าพ่อแม่ชัดเจนไหม ต้องใช้บัตรปลัดอำเภอเสียบเข้าในเครื่องระบบแล้วบัตร เจ้าของช้างนะ
อืม
ถึงจะบันทึกแล้วสแกนเอกสารทั้งหมดถึงจะปริ้นออกไปเล่มสีชมพูนะ
ครับ
อ่ะถ้าเล่มหายทำไงมานะ
เออนั่นน่ะสิ
เหมือนใบเกิด
อ๋อต้องไป
แต่ระบบมันออนไลน์อยู่ในออนไลน์ทั่วประเทศกดดูได้เลยช้างผมอยู่อยุธยากดเชียงใหม่ดูก็ได้ ต้องแจ้งความบันทึก
อืม แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ประจำวัน เหมือนเอกสารหาย
ในเอกสารหาย
แล้วก็ทบทวนเขาก็จะออกสพสิบสพหนึ่งเนี่ยเกิดมาต้องไปแจ้งสพห้าคือตั๋วรูปพรรณเล่มสีชมพูสพสิบเล่มสีอะไรมานา
สคสิบผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยจากทะเบียนช่าง
เล่มสีเขียวก็ขอบคุณวันนี้ผมเลยอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชม
อืม เมื่อวานเพิ่งรู้ว่าทะเบียนต้องเป็นสีสีชมพูใช่ไหม
ผมเป็นคน ออกแบบ
อ๋อแล้วแต่เราว่าจะขอเขาขอแบบไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่มีกรรมการ
อ๋อเหรอ
แต่เราออกแบบว่าคนไทยรักช้างก็ขอเป็นเล่มสีชมพู
อ๋อ
ทะเบียนบ้านสีอะไร
อ่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินในรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทะเบียนรถสีอะไร
น้ำเงินดำ ทะเบียนรถสีเขียว
นั่นรถอะไร
กระบะ
เออแล้วถ้าเป็นมันมีกี่สีอะรถทะเบียนแง่แซวกัน
โอ้มีอย่างส่วนบุคคลน่าจะเป็นสีน้ำ
อะทะเบียนบ้านมีกี่สีคุณว่า
เอ่อมีสีน้ำเงินสีเดียว
มีสีเหลืองอีก
สีเหลืองฮะ อ๋อ
เขามีความหมายผมจะบอกว่ากรมการปกครองเนี่ยเขามีลักษณะเหมือนทะเบียนรถอ่ะคุณเคยเห็นทะเบียนรถสีแดงไหม
ไม่เคยเลยฮะ
รถสิบสองล้อรถสิบล้อ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นดีเทล เราก็เลยบอกสีต่างๆเนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
รถแล้วใช่ไหมในในในทะเบียนบ้านแล้วใช่ไหม
ครับผม
ผมก็เลยขอเป็นสีชมพูว่าคนไทยรักช้างและขอหน้าปก
อื
เป็น
ม
เป็นรูปช้างคชลักษณ์
ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมเล่าโดยพื้นฐานว่าช้างเกิดมาต้องแจ้งปลัดอำเภอเลยส่วนปลัดอำเภอจะใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนในการ
ฮะ
ออกตั๋วรูปพรรณตั๋วรูปพรรณหายก็ไปแจ้งความ
ครับผม
นะครับโอ้
แสดงว่าอาจารย์
อืมอ่าโอเคโอเคจ้าจ้าจ้า
ต่อไปเนี้การที่จะมาสวมทับอ่าสิทธิ์อ่าช้าง
สร้อยพอแล้วลูกพอละพอละ
อ่าสวมสิทธิ์ช้างเนี่ยคือยากแล้วใช่ไหมฮะ
อืมขยับอะไรนะ
ยากแล้วใช่ต่อไปนี้
อะไรยาก
คือถ้าจะมาสวมสิทธิ์ช้างไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วสวมสิทธิ์วันนี้ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมมาดูสร้อยสิริ
เออ อ่ะ
มันเป็นระบบออนไลน์หมดแล้วถอยหน่อย
เสียง เสียงเสียง
อ่าอ่า โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอ้าวตายต้องแจ้งความบันทึกประจำวันแล้วไปยกเลิกตั๋วเหมือนคน
เสียง ครับผม
ตายภายยี่สิบสี่ชั่วโมงจะต้องไปแจ้งตำรวจ
ครับ
ตำรวจต้องมาบันทึกเหตุการณ์แล้วก็ยกเลิกตั๋วมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแนบ
ครับผม
ส่วนงานยาวสามขวบห้าขวบต้องไปแจ้งเพิ่มเติมแก้ไขรูปพรรณ
โอ้ คุย คุยกับอาจารย์วันนี้ถือว่าได้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับช้าง
เป็นการให้ความรู้ครับแต่พอดี
นะฮะ
เวลาจำกัดแสงหมด
เอาไว้โอกาสหน้า
คุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงตั๋วรูปพรรณเกิดแก่เจ็บตายต้องทำยังไง
ครับ
ช้างตายช้างงาต้องแจ้งความแล้วไปขึ้นพรบงาช้างอีก
ครับผม
อ้าววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะมานา
ได้ครับอาจารย์ครับ
พอดี มีแฟนคลับโทรมาเพื่อจะเตรียมงานวันพรุ่งนี้
ได้ครับผม
โอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่องมานาสตอรี่
ครับผม
แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรถามมาในช่องอาจารย์ขาวตอบได้ทุกเรื่องวงเล็บเรื่องช้างนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าบ๊ายบาย
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน เป็น เผลอ เผลอก็บอก ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแล้ว เอาละครับช้างน้อยครับพี่ กล้อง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 โอ้ยเผลอไม่ได้นะ เออ เผลอในงวงเลยนะเนี่ย โอ้ เผลอไม่ได้เลย เออกล้องกล้องเอากล้องจับเอ่อช้างเร็ว ดูช้างน้อยเตะฟุตบอลเร็ว อ่าเนี่ยครับบรรยากาศรอบเย็นครับ โอ้ร่าเริงแจ่มใส ดูดิจะเล่นฟุตบอลไหม ดูดิ ไม่เล่น ไม่อยากจะเล่นฟุตบอลละ อ่ะมาดูครอบครัวช้างแฝดครับแม่จามจุรี รอบเย็น อ้าวหญิงเล็กตามแม่นะครับแม่ไปไหนฉันไปด้วย จ๊ะเอ๋
แตกเลย เงี้ย ทุกวันเลย
เออเล็ก เรานี่สุดยอดทำเขาบอยปากใหญ่อีกแล้ว
เอาไปเล่นด้วยเลยแหละ เฮ้ยใครไม่รู้ เอาปีนขึ้นมาเขาเตะเขานี่เลย เลยไปคาง
เปิดไฟกลาง เปิดไฟกลางก่อนเลย
อ่ะกล้องกล้อง
โอ้ยอาจารย์นี่ก็หยุดเลยเหรอ
เอาละสายชาร์จสายชาร์จ กล้องสายชาร์จกล้อง กล้องอย่าเผลอนะกล้อง งวงจะไปดึงสายชาร์จนะอันนี้ชุดที่สามนะสายชาร์จ
กี่โมงพรุ่งนี้
เจ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวนี้พี่ขับรถ
เราต้องมาก่อนเจ็ดโมง
นะ
เราต้องมาก่อนเจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่งพอแล้ว เจ็ดโมงครึ่งพอทัน ไม่ได้มาเล่นเช้าก็
เพราะมันลงมันลงไม่ได้อยู่แล้วนะ
ลงไม่ได้หรอกเละต้องเละขนาดนี้ ตรงนี้ได้สี่ห้าคันเนี่ยได้
ได้ตรงนี้ได้ถ้าเราจอดดีๆแล้วได้สี่คันห้าคัน
ครับ
เรื่องกินเลยนะครับ
เล็บหนูตั้งเลยกลัวกลัวลูก ไม่กลัวกลัวแม่ไม่ต้องกลัว
น้องไม่มีฟังแล้วน้องจะนอนไหมเนี่ยนอนน่าจะนอนนะ
เก็บทันมั้ยล่ะ
ไม่ทันไม่มีด้วย
ฟังหมด
หมดต้นสุดท้ายเลย
อ๋อฟังเลย ไม่มาส่ง
วันนี้น่าจะนอนกับหมอนเน่า
แม่ลีบอกว่าจะเอาผ้าห่ม
วันนี้แม่ลีจัดหมอนเน่าให้
แม่ลีว่าจะเอาผ้าห่มอยู่บ้านไหมลูก
อ่าแม่จาม
กินไป แม่ลีจะผ้าห่มเลยเหรอ
ลุงแก้วอาบน้ำแล้ว วันนี้อาบเบาบางอาบเบาๆครับอาบเบาๆใจใหญ่ไปแย่งสายเขามาดู
เฮ้ยเฮ้ย ไปไอ้
ไปแย่ง
หนูต้องปล่อยข้างหนึ่งเรามันดึงอ่ะ เราดึงใช่ไหมดึงจากของเส้นนี้ใช่ไหมหนูต้องปล่อยข้างหนึ่งที่หนูต้องจับข้างที่โทรศัพท์ไว้
อืม
เออแล้วปล่อยข้างหนึ่งถึงจะดึงได้ถ้าหนูจับเชือกสองข้างนะยังไงก็ไม่ปล่อย
เออ
เกเรดิ
เล่นแต่เกม
ฮะ
ไม่ดูช้าง
ต้องปล่อยข้างหนึ่ง
กล้องไม่ดูโทรศัพท์ แอดมินเรา <laughs> ไลฟ์สดช่องจะเงียบนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า
ต่อเท่าไหร่นะหกสิบเอ็ด
ให้ ลูกชายเฝ้ากล้องนะ มันก็เฝ้าจริงๆฮะ คอมเมนต์ก็ไม่อ่าน เออ แต่ดีกว่าไม่มีคนใช้
นี่แตมรถยางแตกที่ไหนเอ่ย
<laughs> ให้มาช่วยงาน ผมก็ทำคลิปไปครับ เด้ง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 
ใช้พยารู้อ่ะออนที่ไปสบาย โดนไปร้อยยี่ สบายครับดีว่าเห็นเนาะถ้าไม่งั้นเราไปแบนเสนาแล้วหนักกว่าเก่าอีก ดีว่า ให้อาหารได้นะครับเข้าได้เลยนะครับ